ตรงนี้เป็นขนมของโซนเด็กเล่น แต่เป็นขนมของป๊าป๊าค่ะ นี่ <laughs> เลือกดูขนมนะคะ จ้ะโอเค <laughs> มีการหลอกอีก นี่เดี๋ยวเราจะไปดูเมนูเนื้อกันนะจ๊ะ ตอนนี้เราก็ออกมาแล้วนะคะ มีสองกล่อง ค่าเสียหายเราเท่าไหร่ เดี๋ยวบีจะให้ดูบนรถค่ะกับทุกคนดูบรรยากาศตอนนี้ฝนตกนะ ตรงนี้คือภูเขานะคะ ที่แนวขาวเนี่ยคือภูเขานะ แต่หมอกมันบังหมดเลยเนี่ย ดูดิ สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่อง BeMariam Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะทุกคนบีก็จะพาทุกคนนะคะไปซุปเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ไปซื้อของเข้าบ้านกันค่ะ แล้วก็ฝากลูกไปกับแม่ย่านะคะ ทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตเลยค่ะ
半分
ตอนนี้บีก็มาถึงที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตแล้วนะคะ
半分やろう。
ทุกคนก็กำลังซื้อของเลือกซื้อของอยู่นะคะ สามีกำลังเลือกไข่ปลาค่ะ ส่วนราคาก็จะประมาณนี้นะคะ ทุกคนก็ไม่แบบประมาณ สองร้อยสามร้อยบาทนะคะบีซื้อ
ちっちゃいいくら？
ああ、ごひゃくきゅうじゅうえん。
แบบ อาทิตย์หนึ่งหนึ่งครั้งนะคะ แต่ช่วงนี้ก็คือแบบอาทิตย์หนึ่งสองครั้งเลยค่ะ
冷凍庫平気？
ตอนนี้ก็ได้สับปะรดมาแล้ว แล้วก็กำลังเลือกไข่ปลา
うん、なんで、で、なんで大丈夫。
ป๊าป๊ากำลังลังเล
冷凍庫だ。
だから早い食べないわ。
นะคะทุกคนว่าจะเอาอันไหนดีเนาะ
うん。
やばいよ。
คือนางก็
やばいな。
安い。
กีสองจิตสองใจจะเอาอันใหญ่ไหม
平気じゃない？
うん。
หรือจะเอาอันเล็กอะไรประมาณนี้นะคะ
นี่これ。
トゥートゥーど
はい。
う？
半分でしょ向こ
うん、うん、
う。はい。
うん。
じゃあ、อันนี้ราคาหกร้อยเก้าสิบแปดเยนนะจ๊ะ
イカある。
イカ安いわ。
何する？
อันนี้เราจะเอาไปทำยำวุ้นเส้นจ้าซัมมาอารุอยากได้อันนี้เพราะว่ามันเอาไปใช้แบบทำอาหารได้ง่ายมาก อย่า
เราก็ได้ปลามาอีกนะคะ ราคาสามร้อยเก้าสิบแปดเยน
พี่แดง
ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นอาหารทะเลชุบแป้งทอดนะคะ ตรงนี้เป็นขนมของโซนเด็กเล่น แต่เป็นขนมของป๊าป๊าค่ะ นี่ <laughs> เลือกดูขนมนะคะ จ้ะโอเค <laughs> มีการหลอกอีก นี่เดี๋ยวเราจะไปดูเมนูเนื้อกันนะจ๊ะ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อไก่นะคะทุกคน นี่สองชิ้นหกร้อยเยนนะ เฮ้ยทำไมอันนี้มันถูกกว่า อันนี้หนึ่งชิ้นสองร้อย สามร้อยเยนเท่าเท่ากันแหละ เอาอันนี้แล้วกันนะจ๊ะ หกร้อยเยน โอ้
อย่างต่อไปก็คือปีกไก่นะคะ เราจะเอาปีกไก่ไปทอดนะคะเอ้ยเอาไปย่าง นี่ราคาถูก ถูกนะ สี่ร้อยเยนนะจ๊ะทุกคน หมูสับเรามีแล้วเราก็ผ่านค่ะ ส่วนป๊าป๊าอยู่ตรงนู้นแล้วนะ ใช่
うん。
ตอนนี้เราก็มาดูสตรอเบอรี่นะคะทุกคน เคยพูดเลยวิจัย อยากได้อะไร
ミルクある？
มิลค์อาร์เดส
うん。
ตัวไหนดีนะ ตัวนี้แล้วกัน สองอัน
うん。うん。
はいโอเค โย
かっけえな。
<laughs> ฮอลิเดย์กันแหละ เรามาดูชูชีนะคะทุกคน
これ食べれるビ
มีจังทำไม่ได้เด้これではこれオーケー
これはこれは
これ オーケー
これ大丈夫？
はい大丈夫です。
で、これ買おう。
はい
これと、あとこれと、
オーケー
ん
はいスープは何ですか？スープ。
スープはうどんか。うどんかよ。
パパ入ないじゃない？
ん
足りないじゃない？
もう足りないよ。ビーちゃんも、ビーちゃんも足りないでしょ。
足り、足りるよ。
嘘言え。
<laughs> เราได้มาสองอันนะคะ แล้วก็หามาอีก เพราะว่าป๊าป๊ากินเยอะมากนะคะทุกคน สปาเกตตีですか？สามสิบเปอร์เซ็นต์
すごい食べたい？食べたい？
うん、一緒にいいよ。
あ、いいよ。うん。
はい、オッケー。
あとはまだ足りないでしょ。いっぱいあるかな、じゃあ。
นี่นะคะเราได้อาหารเย็นมาเราจะไม่ทำแล้วเราเปลี่ยนเมนูนะคะ ทุกคนจากอูด้งนะคะ ครั้งแรกเราจะมาซื้อของที่ไปกินกับท็อปปิ้งอูด้งนะคะ ทุกคนแต่มันไม่มีเนาะนี่บีก็ได้สปาเกตตี้ลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ ทั้งหมดลดลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หมดเลยนะ นี่ เพราะว่าเวลาหกโมงเย็นนะคะ ทุกคนมันก็จะลดเนาะ ขนมปังของเรานะคะทุกคน นี่สิ่งที่บีชอบมากๆก็คือตัวนี้จ้า บูโดนะคะ แล้วก็จะมีเอ่อเนยอยู่ข้างใน ใช่โอจะอีก วันบก นี่นะจ๊ะ เราจะไปส่องอะไร そうね、なんでない。これいい回だけ風さん来るから
なあ。うん。
ラッキーな、風さん。อืมอันนี้ขนมปังนะคะแต่ก่อนบีจะชอบกินตัวนี้นะคะ ตอนท้องน้องชิกิเนาะแต่พอให้ท้องแล้วคือไม่อยากกินเลยอ่ะ มันมีหลายรสมากนะ มีรสนมแล้วก็มีรสสตรอเบอรี่นะคะ ส่วนของบีก็อยู่ฝั่งนี้นะ ราคาก็จะแบบ เก้าสิบแปด เยนนะคะทุกคน ร้อยเยนก็ประมาณ สามสิบ บาทเนาะต่อชิ้น นี่ป๊าป๊าไอศครีมนะคะ ทุกคน หยิบแบบไม่ต้อง น้ำใหม่เลยมีกี่อันก็ไม่รู้นะคะทุกคนหยิบมาแบบกำๆมาเลยนะ นี่ไอศครีมก็จะแบบว่าชิ้นหนึ่งนะคะ ราคาประมาณแตกต่างกันไปนะคะทุกคน ร้อยเยนนะคะ สามสิบบาท สี่สิบบาทประมาณนี้นะคะ ดู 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 ส่วนมากว่ามีจะมีเป็นกล่องนะคะ พอ โอเค
OK。
これだけかな。
うん。みーちゃんカードでペイな。
<laughs> บอกว่าให้
OK？
ให้เอาการ์ดมีจ่ายนะคะทุกคน ดูสิ
あと買うはないですか？大丈夫？買うない大丈夫？
ない、ないです。チキン。チキン。อุ้ยดาริงดาริงちょっとบีจังชิคเก้นถึงเวลาจ่ายตังค์แล้วนะคะ ทุกคนจ่ายตังค์จ้า โอ้โห ไอศครีม นี่รัวๆเลยค่ะ ได้ถูกกันนะจริงๆตอนนี้เราก็ออกมาแล้วนะคะ มีสองกล่อง ค่าเสียหายเราเท่าไหร่ เดี๋ยวบีจะให้ดูบนรถค่ะกับทุกคนดูบรรยากาศตอนนี้ฝนตกนะ ตรงนี้คือภูเขานะคะ ที่แนวขาวเนี่ยคือภูเขานะ แต่หมอกมันบังหมดเลยเนี่ย ดูดิ ภูเขานะทุกคนเห็นเห็นปลายปะเห็นปลายยอดมันไหมเนี่ย บรรยากาศดีมาก ค่าเสียหายเราวันนี้นะคะทุกคนก็ตึ๊ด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 อิจิมังนิฮกุจือโกเยนนะคะ ก็ประมาณ สามพัน บาทนะคะทุกคน นี่ก็ไม่รู้ว่าจะได้ถึงวันไหนนะ เพราะว่าอาทิตย์หนึ่งบีก็ซื้อหลายครั้งนะคะทุกคน ครั้งหนึ่งก็ไม่ต่ำกว่าหมื่นเยนนะคะ ก็ราคาประมาณ สามพัน บาทเนาะ เราอยู่ที่สถานที่ที่ค่าครองชีพสูงนะคะทุกคน เราก็ต้องพยายามที่จะลดราคาค่าใช้จ่ายลงนะ แต่ว่าทำก็ช่วยไม่ได้เนาะ เพราะว่าอะไรอะไรก็แพงเนาะ เราก็ต้อง
เอ่อประหยัดให้ถึงที่สุดอะสุดๆนะคะทุกคนแต่บ้านเราก็ยังไงอะคนคนก็อยู่สองคนนะคะแต่ว่ากินเช้าเที่ยงเย็นอะไรเงี้ยก็ต้องอืมตามนั้นแหละเนาะนี่เดี๋ยวบีให้ดูบรรยากาศนะคะทุกคนนี่ บรรยากาศตอนฝนตกเอาไม่เห็น มันคือแบบมันดีมาก ตอนนี้วีโก้กำลังเดินทางกลับบ้านนะคะทุกคน ฝนตกเพิ่งหยุด คนก็กำลังแบบพากันเลิกงานกันตอนนี้เวลา หกโมงนะคะหกโมงเป๊ะๆเลย เดี๋ยวเราจะได้เห็นบรรยากาศภูเขาแล้วรอแป๊บนึงนะจ๊ะ นี่แล้วก็จะมีเด็กๆที่แบบ เพิ่งเลิกเรียนอะไรเงี้ยถ่ายเขาไม่ได้นะ นี่บรรยากาศคือดีมาก ทุกคนดูบรรยากาศตรงนี้คือแบบรถ โอเคแบบ ที่หนึ่งให้หนึ่งไปเลยให้แบบสิบเต็มสิบให้ร้อยเต็มร้อยไปเลย เอาบ่เห็นบ่เห็นเอาไม่เด้ออย่าพึ่งเด้อ นี่ดูบรรยากาศ ภูเขามีหมอกตรงนี้คือหมอกหมดเลยนะขาวๆนี่คือภูเขานะทุกคน ดูแบบ สวยมากอาริกาโตสามีหยุดให้นะคะ สวยมากสวยมากสวยมาก คือเรามาอยู่เป็นปีเราก็ยังไม่ได้ชินนะคะทุกคนบ้านเราไม่มีหมอกเนาะบ้านเรามีแต่ขี้หิน อะไรนะ ขี้หินแห่นะคะเราก็เลยแบบว่าตื่นเต้นเนาะนี่เราจะถึงบ้านเราแล้ว พอมาถึงบ้านนะคะทุกคนมีก็จะเก็บนะคะแล้วก็จัดจานนะคะใส่เอ้ยไม่ใช่ <laughs> เราก็จะจัดของนะคะใส่ตู้เย็นนี่ส่วนของบีนะคะที่เป็นอาหารวันนี้นะจ๊ะทุกคนทุกอย่างลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะจ๊ะเพราะว่าเราไปตอนหกโมงเย็นนะของก็จะลดราคานะคะหรือว่าของจะบูดเน่าไหมก็ไม่นะคะทุกคนก็เป็นของที่เอ่ออร่อยเหมือนกันนะแต่ว่ามันจะลดราคาเพราะมันเป็นช่วงเย็น นี่ <laughs> อันนี้คือของสต็อกของป๊าป้าเองนะคะทุกคน เยอะมาก ไอศครีม ไอศครีมแล้วก็ไอศครีมจ้า เสร็จไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยส่วนข้างล่างเราก็จะใส่ปลาส่วนลังที่เราเอามาเมื่อกี้นะคะทุกคนเราก็จะพับเป็นแบบนี้นะนี่ แบบนี้แล้วต่อไปนะคะเราก็จะเอาไปเวลาเราเอาไปทิ้งนะคะทุกคนก็จะเป็นแบบบีเอาเก็บไว้ในโกดังนะคะทุกคน ก็จะเยอะมากๆเดี๋ยววันหน้าถ้ามีโอกาสเดี๋ยวบีเอาให้ดูนะคะนี่เราก็จะเก็บไว้นี่ก่อนแล้วพรุ่งนี้เช้าพรุ่งนี้เช้าเราค่อยจะเอาลงไปแต่ความจริงเราจะเก็บดีกว่านี้นะนี่ถ่ายรูปก่อนแล้วก็เหลือตัวนี้นะคะทุกคน ของกินเรา วันนี้จ้ะ อันนี้คือสองคนนะคะทุกคนสองคนไม่แปลกที่อาทิตย์หนึ่งเราจะมีแบบค่าใช้จ่ายเยอะมากๆ ป้าป้าอยู่ตรงโน้นจ้า
うん、のおまわりさん。何？トゥッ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 トゥルルルルトゥ。パプリカ花咲いたら。
いいですか？
何がいいですか？
いいじゃん。
ん？ちゃんはいいよ、いい子よ。
僕はクマバ。一緒に踊ろう。曲がりくねりはしゃいだ道。
青葉の森で駆け回る。飛び回り東の街、あれかが呼んでる。夏が来る、影が立つ。あなたに会いたい。見つけたのは一番星。ああ、明日も晴れるかな。パプリカ花が咲いたら、晴れた空に種をまこう。パプリヤ夢を描いたなら、心遊ばせあなたに届け。